แม่เงาพาเชียร์หลานกันค่ะ
นี่ไม่เป็นไรอ่ะ
คือให้ตะโกนพูดเลยเสียงแหบวะเนี่ย ไม่มีไมค์ ช่องนี้ไม่มีไมค์ไม่มีการลงทุน
มวยแบบแก่ แก่เหมือนคน
อ้าวจะไปไหนกันครับวันนี้
ไปดูมวย
วันนี้มีใครชกบ้างครับ
มีมาลาล่ามีคามินมีลามีมีอาซาลามีซาลี
อ่าแล้วหนูมีรายการไหมคะ
ไม่มี
เออเราไปติดตามชมที่ไหน
ที่วิธี
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
โอเค ไปกันเลยครับ
ไปเลยครับลุย
สวัสดีครับวันนี้ป่าลิฟนะครับกำลังจะไปดูมวยที่สมุทรปราการนะครับกะและหลานตระกูลมวยเราก็ขึ้นรถกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเตรียมตัวไป สมุทรปราการ let's go
ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทูสมุทรปราการเย้
ดูโชเฟอร์ด้วยโชเฟอร์ดูโชเฟอร์ด้วย
เฉพาะส่วนตัวก็เป็นป๊าป๊านะคะที่จะพาเราไปในวันนี้ค่ะแล้วก็น้องไบนี่ไปทุกที่ทุกเวลาแล้วหกโมงเอ้ยเท่าไหร่นะ
ไปทุกที่
สี่ สี่โมงครึ่งไม่มีอยู่จริง
จริงใช่
ตลกมากเลยรอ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 เรื่อยไปค่ะเดี๋ยวรอมันปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันไปเลย มาไม่ทันคู่แรกบอยต่อยแล้วแม่นั่งดูไลฟ์สดเลย ตอนนี้รถติดมากแม่จะถึงแล้วอีกนิดเดียวเองดู
แค่กิโลเดียวเอง
กิโลเดียวเองนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูต่อกันต่อข้างในถึงสนามแล้วค่ะแม่มาไม่ทันบางบอยเตะก้านคอช็อตเด็ดไปแล้วแม่เฮ้ยตอนนี้กำลังรีบรีบเข้าไปนะคะอีกแค่นิดเดียวรถติดเพิ่งจะถึงเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันถึงแล้วจ้าไปดูข้างในกันตื่นเต้นมากถึงแล้วถึงแล้วเวทีนะคะ เพราะว่าต้องรอคู่ต่อไปเลยว่าหลานๆไม่รู้ชกกันต่อเนื่องเลย ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยยิ้มหวาน โอ้ย เอฟ ซี ให้ขนมขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะด้วย
พี่ขอถ่ายรูปไปให้เพื่อนด้วยไหมมันมีมันมี
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
เอฟซี น้องอ่ะ สั่งเนี้ยเอาสั่งเนี้ย คิ้วสวยยัง
ป้าเป็นไงสตาร์บอย
โอ้โหได้ข่าวว่าแต่ก้านคอน็อกไปเลยไหมครับ
มาไม่ทันด้วย
ใช่
ไม่ทันด้วยนะบางบอยลงเวทีไปแล้วได้ค่ะ
มาไม่ทัน ใช่
ขอบคุณค่ะ
แล้วต่อไปใครอ่ะ นี่ เจฟานนี่บางบัวล็อกนี่
สวัสดีค่ะพบปะกับเดอะแก๊ง เพิ่งมาถึง
ขึ้นไปที่ขึ้นไปที่
หนึ่งเอาขึ้นเวทีแล้วนะคะเด็กในค่ายกำลังขึ้นกระชก
ได้ข่าวว่าตีลูก
ได้ค่ะว่า เขาเรียกว่ากายกรรมศาสตร์
นิสัยบดีนะคะตีลูกค่ะลูกน้อยใจ
รักไว้รักไว้ผูกรักลูกให้ตี
ไปดีก็เลยหนีมาพักใจบ้านฉันแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ บอดีนะจ๊ะบอดีจ้ะ
แม่เงาพาเชียร์หลานกันค่ะ คนมองเยอะแยะ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะคะที่แม่เงาจะพามาเชียร์หลานเพราะว่าน้องใบนี่ลูกกับพระจันทร์นะคะไม่ได้ชกด้วยวันนี้ค่ะแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะเพราะว่าเราก็มาเชียร์หลานๆกันอยู่ทุกคนนะคะมาวันนี้เนี่ยจะมีใครชกบ้างสตาร์บอยมาลาล่าลามี่อัสลันนัสลี่โอ้ยแม่มันเยอะมากแม่ <laughs> มันเยอะมากนะแต่ว่าลูกตัวเองไม่ได้ชกนะคะแม่ค่ะแล้วก็สตาร์บอยชกไปแล้วชนะเตะก้านคอ โอ๊กเลยแม่โอ๊กเลยบนหัวนะคะก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าหลานๆเนี่ยจะมีใครชกบ้างต่อไปนะคะเพราะบรรยากาศดูคนเยอะมากแม่ นะคะ คนสวยอยู่กลางผู้คนที่มองเพราะพูดเสียงดัง <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวรอนะคะว่าข้างในเนี่ยใครจะต่อยเป็นคู่ต่อไปนะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ระหว่างแบบว่าคนกำลังจะต่อยมวยมาดูอีกคู่นี้ มึงมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาดูใครอะแกจีเมนจีฟานขายเนื้อเน่า
เฮ้ย เอาดิเอาดิเก็บดิสั่งเก็บดิสั่งเก็บดิ
วันนี้มาดูหลานจะมีที่ฟานเป็นไงวันนี้มาเชียร์ใครบ้าง
วันนี้หลานชกหลายคนเลยสตาร์บอยชกไปแล้วชนะน็อกยกสองแล้วทำดีมาก เหลือเหลืออีกหลายคนเลยไม่มีไมค์ไม่มีไมค์ช่องนี้เขาไม่ลงทุนเลยไม่มีไมค์อ่ะวันนี้มาเชียร์บีน่านะบีน่าชกมวยครับ
ยังจ้ายังไม่ออกมาเดี๋ยวรอดูได้เลย
ก็เหลืออีกหลายคนเลยที่ชกที่ยังต้องรอชมกันต่อนะคะ คือให้ตะโกนพูดในเสียงแหบวะเนี่ย
ไม่มีไหม
ช่องนี้ไม่มีไมค์ไม่มีการลงทุน อุไรวัน
ยกแรกมันมากงาเท้าหลานรถทอง
รอดูยกที่สองค่ะ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวรอดูยกที่สอง
ใจน้องใจเดี๋ยว
ถ้ามันจับคอหนูเมื่อไหร่ผลักออกปล่อยท้องเตะขา นี่เลย ไอ้ไหมมันจับคอผลักออกเจาะขาผลักออกเจาะขาเดียวขามันเจ็บแล้วเอาให้น็อกเลยยกเนี้ยโอเคไหม
คู่ต่อไปอัสลีต่อยแล้วกองเชียร์มาเติมเลยโอ้ กองเชียร์กองเชียร์อัสลีกำลังขึ้นเวทีนะคะต่อจากงาเทาทีเดียวนะคะ กองเชียร์มาเยอะมากแม่
มาเลยลุย เดี๋ยวมึงยืนจากท่ากูตอบ
ต่อไปเป็นคู่เมลดาแล้วนะคะเราขึ้นกันแบบกระชั้นชิดมากเลยเมลดาลูกเพชรโรชานะคะคู่ถัดไปต่อจากบังลี่เลย ถัดมารามี่นะคะรามี่วันนี้ชกนะคะตอนนี้คู่เมลดากำลังชกอยู่แต่ว่าไม่ได้เดินไปนะขอมูฟเป็นรามี่แล้วกันนะ เตรียมพันมือนวดน้ำมันแล้วแม่ค่ะ มีพร้อมไม่พร้อมเอ้ยมวยชิงแชมป์ทำไมหน้าบึ้งหน้าบูดจัง
รอไปซื้อของเล่น
รอไปซื้อของเล่นใช่ไหมอุ้ยเหมือนกับว่าต่อยเสร็จต้องได้อาชีพใช่ไหมอยากได้อะไรตังค์หรืออาชีพตังค์หรือของเล่น เอาไปอะไรเอาตังค์ ลูกแม่ๆลูกแม่เอาตังค์เนาะ
ลูกแม่สุด
เลิศต้องสอนลูกแบบนี้บ้างแล้วนะคะเดี๋ยวรอดูรามี่รอดูรามี่กัน
นวมนะครับหากว่าน้องอยู่ตรงไหนทีมงานนักมวยช่วยส่งคืนหน่อยนะครับยกที่หนึ่งครับ ดูทรงผมก่อนทรงผมไล่ตัวอะไร
โอ้โคตรเท่เลยวัยรุ่น รถแห่รามี่เหรอ
โต๊ะเป็นไงบ้างมวยวันนี้สนุกป่ะ
มวยวันนี้ราบรื่นไปด้วยดีจ้าสนุกทุกคู่
เขาบอกว่าแบบมัน
มันหยดเต่งๆเลยจ้ะทุกท่าน
แล้วเป็นไงร้อนเห็น
ร้อนมากเลยร้อนมากเลยจริง
ๆร้อนมากแม่นะคะ
จากความสุขจ้ะ
ทุกคนวันนี้มวยเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ
สนุกสุดๆ
อะไรอีแก่
กูบอกว่าวันนี้มวยเป็นไงบ้าง
มวยแบบแก่ แก่เหมือนคน ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
อันเนี้ยมันติดได้เฉยๆ
ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันแค่เจตนา เจตนารมณ์ที่ดีเฮ้ย ทำตัวมารยาททรามต่ำช้ายาก
เหมือนมึงเลยอะ
เกิดมาได้ไงนี่พ่อแม่สอนมายังไงหรอคะ
พ่อแม่มึงกับพ่อแม่กูพ่อแม่เดียวกัน เพชรโรชาวันนี้ลูกคุณต่อยกี่คนคะ
ลูกต่อยสองคนจ้า
ใครบ้างคะ
ชนะน้องหนึ่งคนค่ะแล้วก็ แพ้คะแนนหนึ่งคน
ใครชนะ
สตาร์บอย
แต่การคอบอกว่าเปรี้ยงมาก
แต่ก้านคอหล่น
ฉันมาดูไม่ทันว่ารถติดอยู่แล้วก็เห็นบอกว่าได้คู่ดูเดือดด้วยนะคะ
ค่ะ
ได้เป็นอะไร
ได้เป็นทีวีค่ะอยู่ไหน
ที่บ้านมีทีวีป่ะ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อิ่มจังตังอยู่ครบนี่
<laughs> บังบอยนะคะได้ทีวีเป็นอัดฉีดนะคะต่อยดูเดือดมากไฟนี้นะคะเตะก้านคอลงเลยนะคะ
วันนี้มาโหดบางบอยมาโหด
ภูมิใจไหมวันนี้
ภูมิใจค่ะแบบดีใจแบบดีใจมากอ่ะเพราะว่าบางบอยเวลาต่อยถ้าแบบเจอคู่ต่อสู้แบบที่อายุมากกว่าเขาจะค่อนข้างแบบ
เช่นมากกว่าเช่นแม่เงา
มาจากไหนอะหนู
เสื้อ ต่อลูกสาวเมดาเป็นไงบ้างแพ้คะแนน
เจ็บ
จะบอกว่าเก่งมากแล้วนะคะเจ็บปะ
เจ็บมาก
โอเคเดี๋ยวให้เมดาพัฒนาต่อไปฝากกันถึงแฟนมวย
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
เอ่อไว้เชียร์หนูไฟหน้านะคะบ๊ายบาย สำหรับวันนี้มวยมีเท่านี้ จะตุยแล้วเหนื่อยมากแม่ สำหรับวันนี้นะคะหลานๆตระกูลมวย อี พี นี้สนุกมันดูเดือดทุกคนเลยนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าพาไปที่ไหน รอติดตามนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า
มา ชุดอยู่ไหนทำไมเป็นหุ่นไม่ดีอ่ะ
พระ